ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องการดูแลน้ำหนักกันต่อนะครับ สัปดาห์ที่ 3 แล้ว วันนี้จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เราจะคุยเรื่องเทคนิคที่อาจจะลึกขึ้นอีกนิดหนึ่ง เน้นกระตุ้นระบบเผาผลาญอย่างพวก rotate fasting การสลับการกินนะครับ แล้วก็ protein sparing ด้วย แล้วก็มีเรื่องการวัดผลที่ไม่ใช่แค่ดูน้ำหนักอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายหลักๆ ที่ข้อมูลนี้เน้นจริง ๆ ก็คือ ไม่ใช่แค่ลดตัวเลขบนตาชั่งเนอะแต่การปรับปรุงระบบเผาผลาญให้มันยืดหยุ่นขึ้นทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ ซึ่งมันส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมเลยนะ ข้อมูลเขาก็ย้ำเรื่องค่าอินซูลินด้วยค่ะ ว่าอยากให้อยู่ในช่วง 2-6 เพราะมันเป็นระดับที่แบบว่าช่วยให้เผาผลาญไขมันได้ดีที่สุด
โอ้ น่าสนใจมากครับเรื่องอินซูลิน งั้นเรามาเริ่มที่เทคนิคแรกกันเลยไหมครับ rotate fasting ที่ว่าสลับการกินเนี่ย ข้อมูลเหมือนจะบอกว่า เอ๊ะ การกินเหมือนเดิมทุกวันถึงจะดีจะ clean อย่างบางคนทำ OMAD กินมื้อเดียวเป๊ะๆทุกวัน มันอาจจะทำให้การลดน้ำหนักช้าลงเหรอครับ ในระยะยาวทำไมเป็นงั้นครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือข้อมูลเขาอธิบายว่า ร่างกายเราเนี่ยมันปรับตัวเก่งมาก พอเราให้พลังงานเขาแบบเดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน ร่างกายก็จะเริ่มเรียนรู้ แล้วก็อาจจะลดการเผาผลาญลง เพราะมันเหมือนเข้า safe mode นิดๆ ทีเนี้ยการทำ rotate fasting ที่ข้อมูลยกตัวอย่างมา เช่น บางวันเรากินเยอะเลย 3 มื้อ 3,500 แคลอรี่ วันต่อมาอาจจะอด fasting ไปเลย วันถัดไปกิน 2 มื้อ 2,000 แคลอรี่ แบบเนี้ยค่ะ มันเหมือนแบบว่าเราไม่ให้ร่างกายเดาทางได้ถูก
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือทำให้ร่างกายมันเดาไม่ได้ มันเลยต้อง active ตลอดเวลา
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอร่างกายคาดเดาไม่ได้เนี่ย มันก็จะถูกกระตุ้นให้ดึงไขมันเก่าที่สะสมไว้ ออกมาใช้ เปลี่ยนเป็นพลังงาน หรือที่เรียกว่าคีโตนนะคะได้มากขึ้น แล้วที่น่าสนใจมากๆในข้อมูลคือเขาบอกว่า พอไขมันมันเปลี่ยนเป็นคีโตนแล้ว ร่างกายเก็บกลับไปเป็นไขมันอีกไม่ได้นะ ส่วนที่เกินก็จะถูกขับทิ้งไปเลย การสลับแบบนี้เลย เหมือนช่วยให้ระบบเผาผลาญมันตื่นตัวอยู่ตลอด
โอ้โห ฟังดูดีมากครับ เป็นเทคนิคที่น่าสนใจจริง ๆ ทีนี้ข้อมูลพูดถึงอีกอันที่เฉพาะเจาะจงกว่า คือ protein sparing อันนี้มันคืออะไรครับ แล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ Protein sparing ตามข้อมูลเนี่ยเขาแนะนำให้ทำเป็นบางครั้งบางคราว อาจจะแค่ 1 หรือ 2 วันต่อสัปดาห์พอนะคะ ไม่ควรทำติดๆกันนานๆ หลักการสำคัญเลยคือวันนั้น เราจะเน้นกินโปรตีนที่ไม่ติดมัน พวก lean protein อย่างอกไก่สันในหมู ปลาเนื้อขาว ให้ได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการเพียงพอ แต่ว่านะคะ ต้องจำกัดไขมันแบบเข้มงวดสุดๆ เลย คือไม่เกิน 20 กรัมต่อวัน ซึ่งไขมันน้อยๆ นี่ก็อาจจะมาจากพวกเนยดีๆ อย่าง grass fed ที่มี K2 นิดหน่อย และที่สำคัญมากๆ คืองดคาร์โบไฮเดรตให้เป็นศูนย์เลยค่ะในวันนั้น
โอ้โห จำกัดไขมันเข้มมากแถม carb เป็นศูนย์เลยนะครับ อันนี้เพื่ออะไรเป็นพิเศษครับ
ก็เพื่อบังคับให้ร่างกายอะค่ะ ไม่มีแหล่งพลังงานอื่นจากอาหารที่กินเข้าไปเลย มันจะได้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไปดึงเอาไขมันเก่าที่เก็บสะสมไว้นานแล้วเนี่ย ออกมาใช้เป็นพลังงานหลักจริง ๆ จังๆ แต่ว่านะคะ มีข้อควรระวังดอกจันตัวโตๆเลยที่ข้อมูลย้ำมาก
ครับ อะไรแหละครับ
ๆ คือห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเราเพิ่งกินคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลมาเยอะๆ ก่อนหน้านั้น ร่างกายเราต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า sat adapted ก่อน คือต้องชินกับการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานหลักได้เก่งอยู่แล้ว ถึงจะทำเทคนิค protein sparing นี้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เห็นผลดีค่ะ
โอเค ชัดเจนเลยครับ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนจริง ๆสำหรับ protein sparing ทีนี้มาถึงเรื่องการวัดผลกันบ้างครับ ข้อมูลพูดถึงประเด็นที่ เอ๊ะ ผมว่าหลายคนคงเคยเจอ คือน้ำหนักบนตาชั่งมันไม่ค่อยลง หรืออาจจะลงช้า แต่ทำไมเรารู้สึกว่าตัวเล็กลง เสื้อผ้าหลวมขึ้น
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติไขมันกับกล้ามเนื้อเลย คือในน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ย ไขมันมันจะมีปริมาตรหรือขนาดที่ใหญ่กว่ากล้ามเนื้อกับกระดูกมากๆ ดังนั้นเวลาไขมันเราลดลง ถึงแม้กล้ามเนื้ออาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจากการออกกำลังกาย น้ำหนักรวมมันอาจจะดูคงที่หรือลดลงไม่เยอะ แต่รูปร่างสัดส่วนเราจะดูเล็กลงกระชับขึ้นชัดเจน นี่แหละค่ะเหตุผลที่ข้อมูลเขาเน้นว่าการวัดสัดส่วนด้วยสายวัด รอบเอว รอบสะโพก ต้นขา หรือการใช้เครื่องชั่งดีๆ ที่มันวัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อได้เนี่ย มันให้ภาพรวมที่แท้จริงมากกว่าการดูแค่ตัวเลขกิโลกรัมอย่างเดียว
จริงด้วยครับ เออ เรื่องนี้มองข้ามไม่ได้เลย แล้วนอกจากเรื่องรูปร่างสัดส่วนแล้ว มีเป้าหมายสุขภาพด้านอื่นอีกไหมครับ ที่ข้อมูลพูดถึง
มีค่ะ ข้อมูลให้ความสำคัญกับการดูค่าเลือดต่างๆ ด้วยเหมือนกัน อย่างค่า HbA1c ที่มันบอกค่าน้ำตาลสะสมในเลือดเรา 3 เดือนย้อนหลังเนี่ย ก็อยากให้อยู่ประมาณ 5.2 ถึง 5.4 หรือค่าการทำงานของไตอย่าง eGFR ก็ควรจะดีคือมากกว่า 90 รวมถึงสัญญาณง่าย ๆ ที่เรารู้สึกได้เอง เช่น การมีเรี่ยวแรง มีพลังงานสม่ำเสมอตลอดวัน ไม่รู้สึกโหยน้ำตาล อยากกินของหวาน หรืออยากกินจุบจิบตลอดเวลา ซึ่งอาการพวกเนี้ยมันเป็นตัวชี้วัดได้เลยค่ะว่า ระบบเผาผลาญเราแข็งแรง สุขภาพโดยรวมเราดีขึ้น
สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ การผสมผสานเทคนิคต่างๆ ให้มันเหมาะกับเรา ไม่ว่าจะเป็น rotate fasting หรือการทำ protein sparing บ้างเป็นครั้งคราว แล้วก็ต้องติดตามผลอย่างรอบด้านจริงๆ ทั้งตัวเลข สัดส่วนแล้วก็ค่าสุขภาพที่สำคัญ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีแบบยั่งยืน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดปิดท้ายไว้นิดหนึ่งที่ได้จากข้อมูลนี้เหมือนกัน คือเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ แล้วมันคือสุขภาพองค์รวมที่ดีนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญที่มันยืดหยุ่น เราควรจะ หมั่นฟังเสียงร่างกายตัวเองอยู่เสมอนะ ถ้ามีสัญญาณอะไรแปลกๆเตือนมาอย่างในผู้หญิงบางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฮอร์โมนเริ่มแกว่งๆหรือเปล่า การที่เราจะปรับเปลี่ยนแผนชั่วคราว เช่น อาจจะลองเพิ่มคาร์โบไฮเดรตดีๆเข้ามาบ้าง เพื่อให้ร่างกายมันกลับมาสมดุลเนี่ย บางทีมันอาจจะสำคัญกว่าการพยายามยึดติดกับกฎเกณฑ์เป๊ะๆจนเกินไปก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วสุขภาพที่ดีจริงๆเนี่ยแหละค่ะ คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดเลยของการควบคุมน้ำหนักในระยะยาวค่ะ